กำลังสิไปหลินน้ำแม่น้อยกับพ่อหวันเนาะอยู่บ้านเพิ่นเนาะก็ขับรถอยู่สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปตั้งแต่นั้นพุ่นแหละเพิ่นก็มาถามว่าไป ไปเที่ยวเป็นจังใดมาเล่าให้ฟังแน่มีเรื่องไปสั่งอะนะแต่เริ่มมื้อนี้กำลังสิมีโอกาสไปเยี่ยมเพิ่นนะนนท์นะก็ไปกับน้องนนท์คือกา น้องนนท์กับบ้านนนท์ดอกไม้มัดจุกนะมื้อนี้
มีเขา
บ้านแม่น้อยกับบ้านเจ๊ขาวเขาบ่ได้ไกลกันปานใดดอกประมาณสองหลักเนาะ
เอาแม่น้อยเพิ่นบ่สบายบ่เขาต้องไปเยี่ยมเพิ่น
ฮะ เพิ่นนั่นเด้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเด้เพิ่นเพิ่นถามเด้แบบไปไทยเป็นจังใดก็เลยสิไปไหนเพิ่นฟังหั้นนะ
เอา อ๋อ
เด้ให้ไปเบิ่งทางไปบ้านเพิ่นนะ ถนนกะถนนดีอยู่ถนนหนทางก็ดีอยู่ถ้าไปทางบ้านเพิ่นกะ แวะ ข้างเดียวกับไปน่ะเนาะของน้องนนท์แวะไปทางเหล็กซิบ
อ่า ของน้องสิเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาไปทางเหล็กซิบของอันนี้ไปทางเหล็กเก้าเนี่ยเพื่อนเพิ่นการใกล้จะฮอดเลยนี่ฮะทุกคน ไปเบิ่งน้ำกันว่าแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นเป็นจังใดเนาะ
อัน อันนี้เอาไปจากเดือนไปเซอร์ไพรส์เลย
บ่ได้ไปเซอร์ไพรส์ไปบอกเพิ่นอยู่ว่าจะไปหานะ
อ๋อ
แต่ก่อนไปหาเพิ่นกัน เติมน้ำมันก่อน ตอนนี้ก็สิไปเติมน้ำมันจ้า น้ำมันจักลิตรเท่าใดเนาะน้ำมันอยู่ลาวกับน้ำมันอยู่ไทยแตกต่างกันในจุเจ้า
โอ้น้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันลงใช่ไหม
น้ำมันขึ้นบ่ อาเพิ่นเจาะแต่หยัง
เอาไปเจาะเติมมันที่นอ
บ่ได้พูดนี่เห็นนะ จังนั้นเพิ่นก็ไปนะเพิ่นสิ
ใช่ เอาไปแล้วแล้ว
เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นเอาเครื่องไปขายแล้วนะเพิ่นก็เครื่องเต็มรถเต็มรางอะนะ แม่นบ่
แม่น
เอาเพิ่นแนมเบิ่งหยังเอา
มันกำลัง
เพิ่นสิแนมเบิ่งหยัง
ใช่
เติมน้ำมันก่อนทุกคน เอาสามแสนลิตรเท่าไหร่ลูก
ลิ้นละเศร้าสองหกร้อยเก้า
ป้าขึ้นอีกแล้ว ป้า
เดี๋ยวจะสอง
ลงสบายเมื่อได้ลิตรเท่าไหร่
เมื่อนั้นเองเศร้าสาม
เออ เอาสามแสน
ไอ้ยังวันลง
ก่อนสิไปกะต้องเติมน้ำมันก่อนหาเงินหาคำก่อนนะทุกคนเงินอยู่ไสเลย อยู่นี่นี่
เขาเป็นคนก็ต้องเติมพลังกินข้าวกินน้ำแม่นบ่
กินกินข้าวกินน้ำนั่นแหละ
รถ
สามแสนอยู่ลาวกับประมาณหกร้อยบาททุกคน เติมเธอหนึ่งหกร้อยบาท แต่ถ้าว่าน้ำมันแพงบอกอยู่ลาวแพงนะน้ำมันแพง สามสามพันก็ถือว่าอ่าสามหกสิบแปด สี่สามสี่เกือบลิตรละสี่สิบประมาณสามสิบแปดสามสิบเก้า เนาะ บัตรใส่มากก็ไม่ได้หลายได้สามสี่ขีดเลยสามแสนสามแสนนี่มันสามแสนไม่จากลิตรลูก
สิบสามจุดสาม
ได้สิบสามลิตร มันถือลิตรแต่สักเท่าไหร่แหละสิบสามลิตรประมาณหกร้อยบาทเนาะ เนาะอ้าวบอทอนมาลูกมาเงิน <laughs> หยอกน้องเพิ่นทุกคนเลยเลยเลย ไปแบบนี้ครับไปกันไปเจอกันเพื่อนแม่น้อย
เอาเลยครับ
ฮอนเล่ฮอนเล่แล้วเพิ่นอยู่หรือบ่ เพิ่นอยู่หรือบ่อันนี้แหละเฮือนเพิ่นเอาเพิ่นอยู่สายเพิ่นก็ เพิ่นอยู่สายเนาะหากมาจู่โจมเพิ่นโดยบังเอิญดิ ปะ แล้วเพิ่นจะอยู่หรือบ่อยู่เนาะ ฮัลโหลอยู่สายเนาะ
ต้องกดกิ่งก่อนบะ
ฮะ
ต้อง
เพิ่นบ่มีกิ่ง เจ้าของเฮือนบ่อยู่บะ เพิ่นไปไสแรก ฮะ เพิ่นอยู่ในบ่ป้าเพิ่นได้อนามัยเนาะมาหาแล้วอุ้ยเจอแหละทุกคน
สบายดีสบายดี
ก็สบายดี ตั้งแต่มาบ่ได้มาลิ้นมาหยังมันนั่นแหละ
อะไรกับจังหวัดโอ้เจ้ขาวลืมเขาเลยบ่วะ
กระเทินจะเด็ก กระเทินจะมาถามอะนะกระเทินจะมาถามมื้อนี้วันศีลเนาะว่าสิไปวัดนะ
บ่
ว่าสิไปอะไรหยังก็ วัดพระธาตุอีหาน
บ่
กับแม่น้อยบ้านเพิ่นนี่แหละอันนี้เฮ็ดเองบ่นี่ฮะ
เจ้าบ่ได้ไป เอาสบายดีเด้อพี่น้องมือกล้องเขาก็ตะเนาะน้องเขา
มือกล้องเพิ่นมือกล้องหล่อนะเอามานั่งที่เฮา
เออ สวยสวยอย่ามาถึงสั้นเด้อน้อง
มาก็มาสิมาเล่าเพิ่นฟังเพิ่นก็ติดตาม
เออคอยเบิ่งเบิ่งอยู่ในคลิปคือว่ามีเรื่องดราหมกดราม่ากันมันเป็นอะไร
เออ มันก็หลายอย่างนั่นแหละมันก็
เล่าให้กันฟังดูนี่
ก็เล่าก็คือเฮากับบ่ได้ฮู้เรื่องไปจังหลายดอกเฮาเป็นคนกลางหั่นเด้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเฮาถามว่าเฮาไปหาไปไปหามาสู่ก็คือคือจะว่าแล้วเฮาไปหาเจ้าว่าสิเฮาก็บ่ได้ฮู้เรื่องในศึกษา
แม่น
ลึกหนาบาบาเบาหั่นนะเฮาก็บ่ฮู้
ลึกหนาบางตื้นแนวใดเฮาก็บ่ฮู้
นึกหนาบางตื้นจังใดเออแล้วเว้าถูกเนาะ
เออ บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ
ก็อยากรู้จักนั่นแหละก็เลยแบบว่า คือจะถามเนี่ยมันคือดราม่าไผผิดไผถูกอืม
ข้อยเบิ่งหมดสองสามช่องได้ข้อยเห็นแล้วว่าเบิ่งได้เบิ่งได้พี่น้องแม่นแม่น
เออเฮาก็เป็นกลางเลยเนาะเฮาก็บ่ฮู้ไผผิดไผถูกเนาะ เฮาก็เป็นคนเฮาก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งเอาง่ายๆเฮาก็ถือว่าเฮาเป็น เอฟ ซี แบบว่าติดตามทั้งสองฝ่ายและเฮาก็อยากรู้เรื่องเนาะ
เฮาก็เบิ่ง เฮาเบิ่งทั้งสองฝ่ายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทั้งสองฝ่ายก็เบิ่ง
อืมเออจุกข่อยเบิ่งทั้งสองฝ่ายบ่ได้เข้าข้างไผ
เบิ่งผู้เรื่องหมดเฮาบ่ได้เข้าข้างผู้ใดดอก
เออเฮาก็เบิ่งตามไผผิดไผถูกก็ให้มันเป็นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เลยเนาะ
แม่น
เฮาก็ไป เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่กับพระเจ้าจนโดนเฮาไปเทื่อหนึ่งคือว่าไป
เอาไปตามความจริงของเขาเนาะว่าสิซะ
เอาตามความจริงของเขาคือว่าน้องคำหล่ามาบ้านเฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นสมมุติเฮาไปไทยเฮาก็ไปเยี่ยมนั่นหยังก็ไปเยี่ยมวงหมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เฮาก็ เพิ่น
มานพ แม่พรหักแพงคือเก่าทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเฮากับเขาบ่ได้มีหยังกันเด็กก็มีแต่หักแพงหักแพงเรื่องของเพิ่นสองคนอันนี้มันเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องหยังเฮาบ่ฮู้หั้นนะ
ฮักแพงคือเก่าแม่นบ่ฮักแพงกันคือเก่ากับเพิ่นแม่นบ่ เอาเป็นคนกลางไว้ก่อนเนาะ
เฮาเป็นคนกลางกันรักทั้งสองคนเหมือนเดิม
แม่นแม่น
คือแม่น้อยเพิ่นก็อยากรู้อยากรู้โทรไปถามไปถามไปถามโอ้ยว่าทางโทรศัพท์มันก็ว่าบ่ได้บางเทื่อเป็นเนาะ
ก็เบิ่งก็คือว่าอันเพิ่นคนสนิททั้งสองฝ่ายเฮาก็เลยว่าเอาเบิ่งสิลองโทรถามคนผู้ว่าเพิ่นรู้จักเพิ่นอันประสบการณ์โดยจริงหั้นนะแบบว่าไปเจอเลยเออไปเจอทั้งสองท่านเลยหั้นนะ
คือเดือดแท้เนาะเออ ไปไปเจอทั้งสองฝั่งเนาะฝ่ายเขาจะมีเรื่องอย่างกันจังใด
แม่นแม่น
คำตอบก็คือไม่รู้ ไป
คิดว่าสิฮู้ความจริงพี่น้องไม่รู้ว่าโอ้ย
<laughs> ไม่รู้ บ่แม่นเฮาไปเองสมมุติเฮาไปอั่น
เอ้ยเลิศมากเลิศมาก
เฮาไปบ้านแพงไปอันนี้หยังก็ไปมหาสารคามนะไปหาแบบว่าเออ
เพชรลำเพลินวงเพชรลำเพลิน
วงหมอลำอันสำนักงานเพิ่นเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดี
เบิ่งในคลิปอยู่เพิ่นก็หับเจ้าอย่างดีหักแพง
เออ เพิ่นก็ฮับเพิ่นก็ฮักแพงแบบว่าเฮาก็เป็นญาติผู้หนึ่ง
เออเพิ่นน่ะ
แบบคนสนิทผู้หนึ่ง เพิ่นก็ต้อนรับเพิ่นก็แต่งข้าวแต่งน้ำพาไปบ่อนอยู่บ่อนนอน
สรุปง่ายๆว่าเฮาก็คือคนกลางแม่นบ่
เฮาบ่เฮาเป็น
เจ้าน่ะ
เอฟ ซี นั่นแหละเฮาบ่ฮู้เรื่องของเพิ่นเพิ่นฮักแพงเฮาก็ฮักแพงเพิ่นคือคำหล้าฮักแพงเฮาเฮาก็ฮักแพงเพิ่นแต่เรื่อง
เออเป็นเอฟซี เฮาก็บ่ได้เข้าข้างไผ เรื่องส่วนตัวของเขาลึกๆเฮาบ่ฮู้เนาะ
เรื่องส่วนตัวจุเพิ่นหักเขาจุเพิ่นมีหยังก็หยังกันเฮาเฮาบ่ฮู้เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเรื่องละเอียดอ่อนบางเทื่อเนาะ
แม่นพริกเล็กๆน้อยๆบางทีนิดหนึ่ง
เส้น เออ เส้นเส้นผมบางภูเขา
แม่นแม่นแม่นบางเทื่อเฮาบ่รู้จัก
อาจสิ เฮากับภาวนาก็อยากให้สองคนแบบว่าเนาะพูดคุยกันแล้วก็ไปต่อและใจจริงเฮาฮักแพงกันคือเก่า
ฮักแพงกันคือเก่าเนาะ
เพราะว่าเฮาก็อยากเห็นแบบว่าเนาะน้องไปแบบคือ
ภาพเก่าๆเนาะ
ภาพเก่าๆอะมันความรู้สึกดีๆเลยทุกคน
เออ เออ ให้น้องขึ้นเวทีคือแต่เก่าเนาะ
เนาะ เออเฮาเบิ่งแล้วน้องน้องสวยน้องสง่าคือวงหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็เนาะวงเพิ่นก็ใหญ่เพิ่นก็ลงทุนหลายสิบล้านได้ก่อนสิตั้งวงบ่แม่นธรรม้ดาได้
เออ ปลื้มแม่น้อย เพิ่นเป็นเจ้าของโอ บ่ได้ธรรมดาแหละวงเพิ่นมีคนบ่แม่นเป็นร้อยพู้นบ่
สองร้อย
ป๊าดโธ่
คอนบอกคอนวอยแดนเซอร์นักฮ้องก็ประมาณห้าคน
สองร้อยคนก็เนาะสิบล้านเนาะบ่นับแล้ว
นักฮ้องก็ห้าสิบ
ป๊านักร้องห้าสิบคนแหละ
แม่นแดนเซอร์ก็ร้อยกว่าทุกคนมันบ่ได้แม่นน้อยใด
สองร้อยกว่า
เวทีแม่นหยังเครื่องเสียงไฟรถเพิ่นป๊าดไปเบิ่งอลังการนั่นแหละ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการ แต่ตึกหนาบาบาตื้น
เอาสรุปว่าที่ว่าเจ้ามานี่ก็คือว่าเป็นคนกลางแม่นบ่
ก็มันมันลากมาบอกกันนี่แหละ เพราะว่าก็บ่อยากบอกอยากเว้าด้วยความจริงนั่นแหละก็อยากบอกเพิ่นด้วยความจริงเนาะ
บ่อยากบอกทางโทรศัพท์เนาะ
แม่นคันเฮาเว้าเฮาก็ปรึกษาให้เบิ่งด้วยแววตาว่าเฮาจริงใจขนาดใดเฮาไป
เออเฮามาพบปะกันเลยดีกว่า
เพราะว่าไปเนี่ยความฮักความแพง คือ
เข้าใจแล้วซะ
ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวากับบ้านพี่เมืองนอก
เข้าใจแล้วพี่น้องเข้าใจเพิ่นแล้วซะ
คือ เออ
แม่น้อยก็เข้าใจแล้ว
จังหน่อยสิว่าเฮาอุ๊ยผู้ฮู้เรื่องบ่บอกบ่ได้ฮู้เรื่องฮักแพงทั้งสองฝ่าย
เออ เห็นดูเดือดเนาะเห็นดูเดือดแบบโอ้ยสุดยอดดูเดือดเลย
เห็นดูเดือด ฝั่งนู้นก็แบบหนึ่งฝั่งนี้ก็ดูหนึ่งเฮาก็บ่ฮู้
แม่พรเพิ่นก็ไลฟ์สดเด้มื้อน่ะ
เพิ่นไลฟ์สดซะบ่เออบ่ได้เบิ่งเพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งคือเขาว่าน้อง
ไลฟ์ไลฟ์สด ไลฟ์สด เพิ่นก็เว้าแบบ
น้องรับละครคำหลาก็ไลฟ์สดชี้แจงนะแต่เจ๊ขาวก็ถามว่าได้เบิ่งบอกก็มีป้าปลายแหละเบิ่งรายละเอียดเพราะว่าเวียกเขาละอืม
มี เอฟซีและถล่มเราเด้ ข้อยเบิ่งในไลฟ์สด
เอฟซีถล่มฝั่งใด
ถล่มเราแน่ทั้งสองฝั่งเลยแหละไปสิเว้าเลยคำหลาก็ถึกถล่มเราก็ถึกถล่มเนาะ
ทั้งสองฝั่งเลยบ่ อืม เฮิม <laughs> เฮาก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
เกพรเพิ่นก็เออข้อยเบิ่งในคลิปเพิ่นข้อยก็บ่ได้
เพิ่นก็ คนเฮาคันบ่มีหยังเฮาก็บ่ฮู้แหละสิเว้าหยังก็เว้ายาก
สรุปว่าเราเป็นคนกลางซะเนาะฮักแพงทั้งสองฝ่าย
กลางเขาเป็นเอฟซีทั้งสองฝ่าย เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเพิ่นก็เอิ้นเฮาแม่แม่กันละฮักเพิ่นลูกคำหลาค่ะคือบางคนเขาถามคือไปเฮือนน้องคำหลากับก็เฮาฮักแพงกันคือเฮาไปไทยเฮาก็ไปเยี่ยม
อืมเพื่อ เพิ่นมาได้ล้นน่ะบ่คำหล้าน่ะ
อ่า เออเฮาก็ไปมหาสารคามเฮาก็ต้องไปบ้านแพงเพราะว่าเฮาสนิทสนมฮักแพงกันเด้เนี่ยสุภาพเพิ่นก็ให้เพิ่นก็บ่ได้มีหยังกับเฮาเนี่ยเพิ่นก็ฮักกับแพงเพิ่นก็มากับลูกคือเก่าเด้อ
ความฮักความแพงเนาะ อันนี้ มันคนละส่วนใดเออคนละส่วนแล้วสิว่าสิมาแบบว่าให้เจ้ามามาผิดกับเพิ่นเลยเป็นไปบ่ได้นั่นนี่
มันคนละส่วนกัน มาเออบ่ได้บ่มีไผบ่มีไผเพราะเฮาคนกลางเฮาบ่รู้เรื่อง
เออเป็นไปบ่ได้แบบเนี้ยอืมมันคนละส่วนกัน
แม่น
แม่นบ่เจ๊ขาว
แม่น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 
เนาะ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่ตัดคลิป
ต่อคลิป
อ๋อ
<chuckles>
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็สบายใจแหละได้ว่ามาบอกเพิ่นแล้วพอวันไปใส่
เพราะวันอยู่ในเรือน
เออเพิ่นบ่สบายบ่เออก็มาบ่ได้
บ่บ่ได้เป็นหยังเพิ่นน่ะซื่อๆเพิ่นนอนแม่น
พักผ่อนเออตามภาษาเพิ่นเลยเนาะ
เออ แม่น
ก็คือว่านะทุกคนสรุปเจ้ขาวบ่ฮู้สิสิไป
บ่สิพากัน ไปวัดบ่นี่บ่วัดพระธาตุอีหังบ่ทั้งสองนี่ส
พระธาตุอีหัง หักมาแวะกันก่อนมันแบบว่า
สองสาวเพิ่นสิพากันออก
สองสาวสาวนนท์มื้อนี้
ออกเที่ยวบ่สาวนนท์นี่
สาวนนท์ปากแดงเด้อมื้อนี้เห็นยิ้มสว
<chuckles>
แดงแฮงบะ
ย บ่สวยสวยสวย
เออ สวยเด้อสาวนนท์นี่
เออเนาะ
นะ
เออ
ดำช่วงนี้
งามแฮงเพิ่นได้เพิ่นเป็นสาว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 ลือบ้านนนดอกไม้เด้
สวย เออ งาม
อืม
มือเพิ่นก็งามเลยล่ะมือเพิ่นน่ะ
ลองลองมาจากจากมะนิลาก็คือเพิ่นนี่แหละ
อ่าอ่า แม่น
งามที่สุด
ลองแล้วแม่นเพิ่นแม่นบ่
อื้อฮือ
เออมะนิลางามสุดแล้วเป็นคนที่สอง
<laughs> มะนิลางามกว่าเพิ่น
คนที่สอง
เนาะ
อีกบ่นี่ <laughs> เป็นผู้ที่รองเนาะเจ้าเนาะ
แม่น ก็คือว่าเพิ่นสิลองเนาะก็คือสรุปก็คือว่าเด้อเจ๊ขาวบ่ฮู้เรื่องเจ๊ขาวเป็นกลางบ่ได้เข้าข้างใครหักทั้งสองฝ่าย
เนาะเออ อืม โอ้ยข้อยละอุ๊ย โอเคโอเค
ฝ่ายพ่อมาพ่อมานพอ่าผู้ใหญ่บ้านมานพกับเพิ่นก็ฮักแพงเฮาพี่พรเพิ่นก็ฮักแพงญาติสุภาพก็ฮักแพงเฮาคือน้องคำหลาเพิ่นก็นับถือเฮาเป็นแม่ฮักก็ฮักแพงเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็ให้เกียรติเฮาเห็นบอกไปเฮือนไปซ่านเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่ทั้งสองฝ่ายแสดงว่าเจ๊ขาวเป็นคนกลางแต่ถามว่าสมานให้ได้บ่บ่เพราะว่ามันเฮาบ่ฮู้เรื่องของเพิ่นเฮาก็อยู่เฉยๆสนับสนุนทั้งสองฝ่ายถ้า
แม่น คนกลางนะคะ เรื่องของคน
เอฟ ซี ถามเฮาเฮาก็บอกว่าคือว่าเลยเนาะบ่ฮู้คนกลางเนาะก็สินั่นแหละก็สบายใจเฮาเว้าเลยเนาะก็ก็จบเท่านี้แหละทุกคน
คนกลางนั่นแหละ แม่น เออ บ่ได้มีหยังหลายเนาะ
บ่ได้มีหยังหลายกับบ่ได้มาบอกเพิ่นก็อัดอั้นตันใจนะอยากมาบอกให้แล้วให้เคลียร์นะจังหน่อยสิว่าเฮามกเม็ดฮู้แล้วบ่บอกเออมากันแล้ว
มาแล้วก็แล้วเลยเพิ่นก็บ่ได้บอกเลยตั้งแต่เห็นคลิปเพิ่นไปเฮือนคำหล้าแหน่ไปก็โอ๊ยตั้งแต่เห็นเพิ่นไลฟ์สดแบบดุเดือดแบบทั้งอีช้างอีหยานะสารพัดอย่างเนาะเออ
อืม ไปเนี่ยมากันมาหลายมื้อเนาะ เออ เรื่องของเรื่องบางทีอาจสร้างคอนเทนต์ยังขึ้นมานะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะได้จบเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องจังไดกะเนาะหักแพงกันคือเก่าเด้อทุกคนเนาะเจ๊ขาวก็บ่ได้มีหยังเจ๊ขาวก็เป็นคนกลางเป็น
<laughs>
เอฟ ซีเพิ่นทั้งสองฝ่ายแม่น้อยเพิ่นก็เป็นคนกลางนั่นแหละ
แม่น คนกลางคือกันพี่น้อง
ถามว่าเข้าข้างไผก็สนับสนุนทั้งสองฝ่ายวงหมอลำเพชรลำเพลินเออสมมุติวงหมอลำเพชรลำเพลินมาแถวมุกดาหารหรือว่าแถวหยังก็แถว
ฮักแพงทั้งสองฝ่ายเนาะ ฮักแพง ธาตุพนม
นครพนมกับเจ้ขาวกับไปไปเชียร์
นครพนม ไปขึ้นเวทีอีกบ่หรือว่าสิไป
กับไปเชียร์แหละเพราะว่าก็มักเลยถ้าน้องน้องคำลามีเวียกมีงานหยังอยากใส่แม่ขาวหรือว่าอยากให้แม่ขาวช่วยหยังก็เจ้ขาวกับไปด้วยกันนะยินดีทั้งสองฝ่ายเด้อเจ้ขาวสรุปว่าคือนั่นแหละเนาะเข้าใจกันเนาะเขาก็ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนั่นแหละ
<laughs> ยินดีเนาะยินดีทั้งสองฝ่าย เฮากับผู้ใหญ่แม่นแม่นแม่น โอเค
บางเรื่องเขาก็ว่าลิ้นว่าหัวหันนะให้เพื่อความ entertain เลยเนาะ
แม่น
เนาะบ๊ายบา
บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้อง
ยสบายดีสบายดี